ไปกันที่ข่าวแรกเลยครับทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้ย้ำเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 1.3 แสนคนนะครับแล้วก็3 แสนนายนะครับรองรับนะครับมาตรการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยและก็โปร่งใสนะครับพร้อมกับนะครับการให้การอารักขากับทุกพรรคการเมืองหากกังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดศูนย์รักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับพร้อมร่วมหาแนวทางและก็กำชับการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับและก็พร้อมที่จะนะครับในการดูแลนะครับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับพร้อมกับนะครับมีการตรวจสอบนะครับความพร้อมของแต่ละหน่วยโดยการตั้งเป้าว่านะครับภายในสิ้นเดือนนี้ทุกหน่วยจะต้องมีการดำเนินการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายกับเจ้าหน้าที่นะครับประจำหน่วยให้เสร็จสิ้นนะครับสำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งนั้นนะครับจะใช้กำลังตำรวจนะครับกว่า 130,000 นายนะครับดูแลความเรียบร้อยหน่วยเลือกตั้งนะครับกว่า 90,000 หน่วยทั่วประเทศนะครับเบื้องต้นนะครับมีการจัดเตรียมกำลังตำรวจไว้นะครับก็1นายนะครับดูแลความปลอดภัยนะครับต่อ1หน่วยเลือกตั้งนั่นเองนะครับและก็ยังมีการจัดชุดนะครับเคลื่อนที่เร็วชุดสืบสวนหาข่าวซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็มีการประเมินว่าจะมีการแข่งขันที่สูงนะครับในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับก็มีพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7 และก็ภาค 9 นะครับซึ่งในพื้นที่นี้มีการแข่งขันรุนแรงอย่างไรก็ตามครับนะขณะนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณหรือบ่งชี้นะครับในการใช้ความรุนแรงจนกระทั่งถึงชีวิตนะครับ จากส่วนกรณีนะครับเหตุปาระเบิดนะครับข้างรถหาเสียงนะครับเลือกตั้งของพรรคการเมืองหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั้นวันนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าพรรคการเมืองนะครับดังกล่าวเนี่ยจะร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้การดูแลนะครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมหรือไม่ หากผู้สมัครนะครับรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยและก็ไม่สามารถที่จะนะออกลงไปหาเสียงได้นะครับก็สามารถจะร้องขอนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยในการดูแลรักษาความปลอดภัยได้ด้วยโดยครั้งนี้นะครับก็จะให้ทางด้านผู้บัญชาการแต่ละหน่วยนะครับอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็พิจารณาอนุญาตนะครับตามความเหมาะสมนะครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าส่วนปัญหาการทำลายป้ายหาเสียง นะครับนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาที่ผ่านมานะครับพบว่ามีการทำลายป้ายหาเสียงไปทั้งหมดนะครับ600 ป้ายโดยนะครับความเสียหายนะครับสาเหตุใหญ่ๆนะครับก็ ต้องบอกว่าผู้พบเห็นต่างๆนะครับที่เห็นกันอยู่ก็มีประเภท 1 คนเมาสุราครับและก็คนที่ผิดปกติทางจิตนะครับอันนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับประมาณสัก 54 คดีครับไปฟังเสียงทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันสักนิดครับ
การเปิดศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยของการเลือกตั้งนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับคือวันนี้นะครับซึ่งเราทางตำรวจเองวันนี้ก็มี ท่านผอ.ศูนย์ก็คือท่านรองรอยวิคไพโรจน์นะครับรองผบ.ตร.ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ทาง วันนี้ได้เชิญท่านเลขากกต.นะครับท่านแสวงแล้วก็ทาง กรรมการ ผู้จัดการบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งรับผิดชอบเรื่องการขนส่ง บัตรเลือกตั้งต่างๆมาร่วมประชุมด้วยนะครับซึ่งก็คงจะมีวาระการประชุมกำชับการปฏิบัตินะครับในการ ทำตามข้อกฎหมายแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆจนถึงวัน เลือกตั้งนะครับซึ่งเราจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคมแล้วก็มีการเลือกตั้งทั่วประเทศในวันที่ 14 พค.นะครับ
เบื้องต้นเราวางมาตรการรักษาความปลอดภัยไว้ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับว่า อย่างน้อยเนี่ยหน่วยเลือกตั้งที่มี 90,000 กว่าหน่วยเนี่ยเราก็จะมีตำรวจอย่างน้อยก็คุยกันว่า1คนนะครับแล้วก็มี ชุด เคลื่อนที่เร็วนะครับชุดสืบสวนหาข่าวนะครับต่างๆนะครับการทำงานตำรวจก็คงจะใช้กำลัง ไม่ต่ำกว่า 130,000 นายนะครับที่จะต้องดูแลการเลือกตั้งทั่วประเทศในการเลือกตั้งใหญ่คราวนี้นะครับแล้วก็วันนี้ท่านเลขากกต.คงจะมาให้คำแนะนำต่างๆในการ ปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะต้องมาวันนี้ก็จะมีการประชุมคอนเฟอเรนซ์กันทั่วประเทศด้วยนะครับเป็นการเปิดศูนย์นะครับ
การข่าวกังวลไหมคะว่าจะมีการกระทบกระทั่งกันของกลุ่มที่เห็นต่างหรือกลุ่มพรรคการเมืองกันเองนะคะ
คือ ในการเลือกตั้งสส ทั่วประเทศในคราวนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกพื้นที่เนี่ยถือว่ามีการแข่งขันสูงนะครับแต่ว่า จากข้อมูลจากสันติบาลที่เคย มีข้อมูลมาในอดีตเนี่ยเราก็จะเพ่งเล็งไปที่จังหวัดที่เคยมีความขัดแย้งของหัวคะแนนที่เคยใช้ความรุนแรงนะครับ ก็มีหลายจังหวัดนะครับซึ่งเราก็จะดูแลเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในภาพรวมเราก็จะ ดูแลให้ดีที่สุดนะครับแต่ณขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าจะมีการใช้ความรุนแรงถึงขั้นการทำร้ายกันถึงเสียชีวิตนะครับ
เปิดเผยได้ไหมคะว่าจังหวัดไหนบ้างที่เราจับตามอง
ก็จังหวัดในเขตภาค 2 ภาค 7 อะไรต่างๆที่เคยมีอดีต เคยมีการ ต่อสู้กันแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงนะครับ
แต่ว่ามั่นใจว่ากำลังตำรวจสามารถดูแล
ครับวันนี้ก็จะมากำชับการปฏิบัติกันแล้วก็สอบถามความพร้อมของแต่ละหน่วยซึ่งเราก็ได้มี แนวทางว่าภายในสิ้นเดือนนี้ ทุกหน่วยต้องมีการประชุมให้ความรู้ข้อกฎหมายการเตรียมความพร้อมในการอบรมหน่วยซึ่งในส่วนตำรวจเราก็จะมีการอบรมนะครับซึ่งกกต.ก็ได้ สนับสนุนเงินมาด้วยนะครับแล้วก็ทาง กกต.เองก็จะมีการอบรมในส่วนของหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับเราก็จะมาดูความพร้อมด้วยกันนะครับ
ตรงนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการที่พรรคการเมืองติดป้ายต่างๆแล้วก็มีการทำลายป้ายหาเสียงอะค่ะทางเรามีมาตรการยังไงบ้างคะ